เริ่มกันที่ข่าวคราวของคุณคิตตี้คุณคิตตี้
ค่ะ
คริสติน่า ภรรยาคุณเอส กันตพงศ์นะคะ วันก่อนต้นสัปดาห์นี้เองนะคะ คุณคิตตี้เนี่ยมาพูดคุยในรายการ
เพิ่งมาใช่
เรียกว่ามาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกเลยว่าคนที่รับชมอยู่เยอะมากนะน้อง
ค่ะใช่
น้องพลอยคุณผู้ชม แล้วก็หลายต่อหลายคนเนี่ยระหว่างที่เรามีการมีการไลฟ์ไปด้วยหลังจากนั้นนะก็ส่งกำลังใจให้มากมาย
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ strong มาก
เนาะสตรองจริงๆ
หนึ่งคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หลังจากการแถลงข่าวคุณผู้ชมคะ คุณคิตตี้บอกว่าก็ถึงเวลาแล้วพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำครอบครัว หารายได้แทนในช่วงที่คุณเอสเนี่ยกำลังรักษาตัว และเมื่อวานค่ะคุณคิตตี้ก็โพสต์
อืม
ไอ จี Story นะคะบอกว่าพร้อมรับงานแล้ว จากที่เคยตกลงกับพี่เอสว่าจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกในช่วง
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีแรก และพี่เอสเนี่ยจะคอยทำงานดูแลครอบครัว แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะคะ คุณคิตตี้บอกว่าต้องทำงานแทนแล้ว และอยากจะแจ้งนะคะว่าตอนนี้สามารถรับงานโพสต์คอนเทนต์สินค้าเป็นแบบงานเดี่ยวหรือจะให้โพสต์คู่กับน้องวาเลนติน่าก็ได้นะคะ ยังไงเที่ยงบันเทิงสดของเราขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลย เรียกว่าฝากร้านเลยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะติดต่อได้เลย
อ่ะใครสนใจนะคะ ติดต่อคุณคิตตี้ได้นะคะ
ค่ะ
inbox ไปได้หรือว่าจะอีเมลก็ได้นะคะ ไอ จี คุณคิตตี้เนี่ยก็คือ The Kitty Way เข้าไปทักเข้าไปถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ
อืม
คุณคิตตี้ก็บอกว่าหวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจให้การส่นับสนุนนะคะ
ใช
แล้วก็ support คุณคิตตี้นะ ก็ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่มีการโพสต์ไปแล้วหนึ่งแบรนด์นะ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ในวันนี้นะ
แย่แล้ว
คนก็ไปคอมเมนต์แบบว่าขอให้ขายดิบขายดีขอให้ปัง
ใช่
ขอให้กำลังใจและขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ
ค่ะเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ
อืม